สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับสงกรานต์นะคะ
โอเคแล้วสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ห้องยาเราสดใสไปด้วยเสื้อดอกแพนกล้องไปเลยค่ะ นี่คือพี่นิคม อีกไม่กี่วันก็จะไปเป็นทิศแล้วนะคะ การเงินการเงินก็ดอกถึงจะดอกเล็กดอกน้อยนะคะเพหนิงโชว์ค่ะโชว์เสื้อหน่อยยืนหน่อย เออโอเค อ่ะวันนี้วันนี้ที่โรงพยาบาลมีงานวันผู้สูงอายุนะคะ อยู่ที่องค์ฐานพระก็คือ จะให้ผู้สูงอายุที่สุขภาพดีได้มาร่วมทำกิจกรรม เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะพาลงไปเยี่ยมชมนะคะค่ะ
ปัดแต่ละทีแต่เพแจงจะไปแบบนิ่มๆสาวลาว หมออยากมาสายเองสอย สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงบุญร่วมคำดีค่ะ เอาเป็นเด็กหญิงคือมีลูกแต่น้อย อยากรับก็รับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวไพวันจำปา
เป็นสาวขึ้นมาอีกหน่อย
เอาแต่นางสาวจะมา
เอาไม้ไปใกล้ๆหน่อยค่ะไม้ไปใกล้
ไต่มูสิบเอ็ด
ฉันแม่บรรเทาศิลาจันโพ อยู่คุมใจมูสิบเอ็ดค่ะ ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนที่มานี่มีความสุขความเจริญนะคะเต้นน้ำกันเนี่ยค่ะเด้อเต้นบ่งามกับแจมไปเด้อค่ะเบิ้งไปเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ได้มวนกัน
สวัสดีค่ะดิฉัน
ค่ะฉันฉัน นั่งลาตีในบรรจงคุมไตมูสิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวนิดาเนื่องทบาลค่ะ ยุคุมไตหมู่สิบเอ็ดมานี่ก็มาทุกปีละค่ะ เพิ่นว่าให้มาก็ขอมาเพราะว่ามากแม่คำมากหลาย กิจกรรมนี่มากหลาย เพิ่นว่าให้มาก็ขอมาถามว่าหอดมือไปไกลสิได้ไปไป ฉันอยากไปแห้งเพื่อนเอิ้นเอากันงานศพค่ะ
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กับผู้ลงประทายมานำเจ้าสาวน้อง กับผู้ลงประทายมานำเจ้าสาวน้องสาวน้องฮีสาวน้องฮี มามาบอกข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้ซื้อ
ตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนที่ห้าตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนที่ห้าตอนที่ห้าตอนที่ห้า จนมาแฟนและนีรัชนีกิจกับตา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยตาอีกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยตาอีกเลยนี้แฟนเลยตาอีกเลยนี้
ที่เก้าสิบห้า ออนไลน์ไปทั่วแดนอสมทาคุณพี่เด้อคุณพี่เด้อคุณพี่
มีราชปูราชปูข้าวปูสี
สิ่งหลายในไมตรีที่แฟนเป็นรักใจ สิ่งหลายในไมตรีที่แฟนเป็นรักใจเป็นรักใจเป็นรักใจ ใจใจแฟนมาหาใจมาใจใจแฟนเป็นมาหา ก็มาตักไปบวชมันแล้วเดี๋ยวก็เลย
เรื่องกามโลกีมันเป็นเพียงสุขที่ลวงตา
โอ้เนียงเอ้ยอ้ายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมพินา พูดจาภาษา แม่แม่ เอ้ยเอียงละอ ละเนาะเสียงซอดูคำลายดำหน้าแพ้ โอ้เจ็ดเอ้ยเจ็ดไอ้หงฮักเข้ากับแม่ หัวใจอายแพ้ตั้งแต่แรกพบสบตา เป็นเจ้าคุณคุณสาวเป็นคนยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้โอ้บ้านไทยมาพบกัน จริงต้องรักจะเป็นคำเก้าแน่ อ่อนแอนเรียวบาง ทางอับสลา ดอกดินทุ่งกุลาอยากบอกเพียงว่าบอกมือสลัง ท่านผู้ชมก็ ลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับ เจอเลยเนียงสลัน เสน่ห์เจ้าหอมจนใจอายไฟฝัน กราบไหว้บังคอพ่อสุริยะวรมัน ขอเนียงเจ้านั้นสลันน้องอ่องสักคน เจอหน้ามนเสียงซองเสียงของโทนยังคงมีมนบ่เคยสางสา พรึมพรึมพรึมสาวกันพรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบลา แกงหกติงตองน้ำตักกะแตนของข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเพียงว่าบองสลาน กับเขาสวีทกันหลายๆอายจึงขอสแตนบาย เป็นอายฮักไปพังพลางเดินเคียงเส้นทางเป็นได้ทุกอย่างเพื่อน้อง
คุณแจ๋วอยู่ข้างในดิฉันอยู่ข้างนอก
จ้อง ประคองเจ้าทุกเส้นทาง ถ้าเขาดีด้วย ไม่ได้สวยกับว่าอีหยัง แต่เมื่อใดเขาเป็นตาชัง
สุภาพบุรุษทั้งหลายนั่งหลายๆสิเป็นหมันเด้อ
ให้หัวา ถึงอีอาย
ลุกขึ้นเต้นค่ะไม่งั้นจะเป็นต่อมลูกหมากโต
สแตนสแตนสแตนบายเป็นเบาะรองใจทุกอย่างสแตนสแตนสแตนบายเป็นเบาะรองใจทุกอย่าง โทรมาเว้าสู่ฟังถ้าเจ้ามีเรื่องยังวุ่นวาย สิเว้าเป็นหมู่สิอยู่เป็นเพื่อนจะสำบายใจ คอยทำหน้าที่พี่ชายเอิ้นใส่ได้ทุกเวลา ยืนคอยแก้มแดงอยู่ที่ตำแหน่งอ้ายฮัก ถึงสิทำใจยากแต่หากจึงยอมอาสา เป็นอ้ายฮักจำใจ เมื่อเจ้าไม่มีคนอื่นบังตาแต่เมื่อใดขาดคนหัวซา ก็หวังว่าอ้ายคงพอมีทาง
ปานวงลำวงย้อนยุคถ้าใครมาเห็นคงไม่แน่ใจว่าเป็นวันผู้สูงอายุนะคะ นักร้องนำก็ชั้นเยี่ยมเป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาล
สแตนสแตนสแตนบายเป็นบ่อรองใจทุกอย่าง
ทำไมเขาเลือกเอาหมอชาคิดไปถ่ายอ่ะ
แตนสแตนสแตนบายเป็นบ่อรองใจทุกอย่าง โทรมาเว้าสู่ฟังถ้าเจ้ามีเรื่องหยังวุ่นวาย
ต้องถามเหตุผลส่วนตัว
ที่เว้าเป็นหมู่ที่อยู่เป็นเพื่อนเป็นสำบายใจ คอยทำหน้าที่พี่ชายเป็นใส่ได้ทุกเวลา ยืนคอยแก้มแดงอยู่ที่ตำแหน่งให้หัก ถึงสิทำใจยากแต่หากจึงยอมอาสา เป็นไอ้ายหักจับใจ เมื่อเจ้าไม่มีคนอื่นบังตาแต่เมื่อใดขาดคนหัวสา ก็หวังว่าอายคงพอมีค่า แต่เมื่อใดขาดคนหัวสา ก็หวังว่า อายคงพอมีค่า ขอบคุณนะครับ
อย่าเพิ่งนั่งนะคะ แถมอีกสองเพลงนะคะ
ให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยคอยอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กไม่เคยจะทันสักที พอได้เป็นสาวได้แค่ปีสองปีผมก็เริ่มมีอาการคันคัน โอ้ โอ้ โอ้
อาจารย์ได้อาถูและถึงใจผู้ในการมีรางวัลให้นะคะ ใครทำได้ใครถึงได้ประทับใจ มารับของรางวัลได้จากท่านผู้อำนวยการนะคะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นาตตัง
นัตตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมาตุโนพันเต
มาตุโนพันเต
มาตาปิตะเลปมาเทนา
มาตาปิตเลปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอัปปราทัง
สัพพังอัปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
มาตาปิตะเลปมาเทนา
มาตาปิตเลปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอัปปราทัง
สัพพังอัปราทัง
ขมาตุโนพันเต
ขมาตุโนพันเต
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่มาพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และรับหลัง
และรับหลัง
ทั้งเจตนาก็ดี
ทั้งเจตนาก็ดี
และไม่เจตนาก็ดี
และไม่เจตนาก็ดี
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
คุณปู่คุณย่า
ไม่ได้คิดว่าจะถ่าย
คุณปู่คุณย่า
จงอดโทษ
ไปปรับได้
โทษ
งดโทษ
งดโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้ลูกหลานด้วยเถิด
ให้ลูกหลานด้วยเถิด
ก้มหัวลงนิดนึงค่ะขมามะพันเต
ขมามะพันเต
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 เดี๋ยวนะคะ